กระทรวงพลังงานได้โชว์ผลงานนะครับบอกว่าปรับลดราคาพลังงานอย่างต่อเนื่องซึ่งขณะนี้น้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า เองก็ปรับลดลงมาอยู่ที่ เจ็ด บาทต่อลิตรแล้วครับ ปลัดกระทรวงพลังงานอารีพงศ์ ภู่ชอุ่มบอกว่านับตั้งแต่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เข้ามาบริหารจัดการจนกระทั่งมีรัฐบาลบริหารราชการแผ่นดินได้มีการปรับลดราคาน้ำมันสำเร็จรูปประเภทต่างๆหลายครั้งโดยปัจจุบันราคาน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า ปรับลดลงไป เก้า ครั้งส่งผลให้ราคาที่ปรับลดลงมานั้นจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดบาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร น้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ปรับลดลงไป สิบสี่ ครั้งราคาปรับลดลงมา หกบาท แปดสิบสาม สตางค์ต่อลิตร น้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ปรับลดลงไป สิบสาม ครั้งราคาปรับลงมา หกบาท สิบ สตางค์ต่อลิตร ขณะที่น้ำมันดีเซลได้มีการปรับลดลงไปจำนวน ห้า ครั้งราคาปรับลง หกสิบ สตางค์ต่อลิตรซึ่งสาเหตุที่ราคาเปลี่ยนแปลงจากกลุ่มน้ำมันเบนซินเพราะเป็นการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง